ไก่ 2 ตัวครับ กินข้าวเที่ยง อันนี้นี่ครับ
ว่าแข็งบ่ โอ้ ก็เสียนน่ะ
ตะวันนี้
หาคุยต่อสาวบ่มีหยังดอก บ่เชื่อดอก บ่เชื่อบ่เห็นมาหาดอก แต่มีความรักว่านี้มาหาเรากูมื้อ
มา กินอยู่บ่ ต้มไก่ ต้มไก่
วิทยายังบ่ทันสุกครับ สีเขียว
ลาบเลย
สีเขียวใจกล้า
ลาบเลยตัวนึง
โอ้ย
ไม่เห็นบ่ ตัวนี้ลาบ ตัวนี้ลาบตัวนึง
มีขันซอย
เอาไปซอยนำกันหัว
ลาบมีขันซอยเหนื่อยที ใช่เนี่ย
ตัวนี้ลาบตัวนึง
กระดูกแข็งสิ
เห็นเขาอยู่บ่
อ๋อ
เขาโคกอยู่ นี่นะ ว่ามันยังอะไรวะ ปิดเหรอ
ยังไม่นะ สูบบ่เป็นบ่
อะไร ไปตรงนี้เลยแล้วบาดนี้ นี่สิ
เฮ็ดบ่ยากดอก เฮ็ดเป็น
เป็น
อ้าว มีหน่อยนี่ใส่
คั่ว มือคั่วไก่จำเป็น บ่เฮ็ดเป็นนี้ล่ะ
เป็นอยู่
บ้างมันสิ ขานมันก็จะได้กินกับมึงขาน
ก็สีโค้งมันออก ดึงโค้งมันขึ้นไป
ขานบ่ได้กินจักเทื่อเนี่ยเนาะ เลี้ยงตัวเนี่ย ยาสูบเขา
มากิน
นี่ครับ วางนี่อึบนะครับ นี่อึบ อึบ ซอยแล้ว เฮาซอยแล้ว เฮาก็มาตำเครื่องนะครับ อันนี้คือลวก
ศึกษานี่กำลังเฮ็ด
ไปกินอยู่ข้างหลังกันนะ
ลวกลาบด้วยครับนี่
สุก กับ
อันนี้คือต้มโคง
ไก่สองตัว
นี่ครับ เออ
ความมา ครับ พวกก่อน พวกก็มาแล้ว มา มา มา
พาเรากินข้างหลัง
แจ็คกี้มาพอดี
เออ เรามาพอดีนะ
สี่
มันจะได้ดื่มแน่
นี่ เสร็จแล้วครับนี่
ยังไม่หมด
นั่งคนหัวพอดีเว้ยบาดนี้
เนาะ
<laughs> กินได้ กินได้คนครับ
นั่งมาเปียก
กินได้แซ่บได้ครับ
ข้ามเกี้ยมเลยวะ
กินถ่า กินถ่า
โอ้ ไปเอาเขาเนี่ย บ่พอน หาบ่เห็นมาจากเว้ย
ออกเรื่องเนี่ย
กินถ่าแล้ว
นี่ยังครับ
คือยังเคยอัน
โอ้ เหลืออยู่มันบ่